ด่วนรัฐแจ้งข่าว ประชาชนทั่วประเทศ เรื่องนี้สำคัญมากเกี่ยวข้องกับทุกคน ดูด่วนไม่ดูระวังเสียใจภายหลัง สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณแหล่งที่มาของข่าวนี้จากเพจ Facebook สำนักงานตำรวจแห่งชาติซึ่งเป็นเพจของหน่วยงานรัฐบาลด้วยนะคะ เตือนภัย เบอร์แปลกโทรมาอย่าหลงเชื่อ มิจฉาชีพใช้ เอ ไอ ปลอมเสียงหลอกโอนเงิน รูปแบบการหลอกลวง หนึ่ง มิจฉาชีพใช้ เอ ไอ ปลอมเสียง เลียนแบบเสียงคนใกล้ตัวเช่น ลูกหลาน ญาติ เจ้านาย สอง โทรจากเบอร์แปลกพร้อมสร้างสถานการณ์ฉุกเฉินเช่น บอกว่าประสบอุบัติเหตุ ติดคดี หรือมีปัญหาเงินด่วน สาม เร่งให้โอนเงินทันทีอ้างว่า ไม่มีเวลาอธิบายมากเชื่อใจหน่อย เพื่อนกันเรื่องแค่นี้ช่วยกันไม่ได้หรอ วิธีป้องกัน หนึ่ง อย่ารีบโอนเงิน หยุดคิดก่อนเช็คข้อมูลให้แน่ใจ สอง โทรกลับหาคนที่ถูกอ้างชื่อด้วยเบอร์ที่คุณเคยใช้ติดต่อ สาม สังเกตความผิดปกติเช่นใช้คำแปลกๆน้ำเสียงไม่ปกติหรือเร่งรีบเกินเหตุ สี่ ตรวจสอบชื่อบัญชีปลายทางว่าตรงกับชื่อนามสกุลตรงกับคนที่คุณรู้จักหรือไม่ ประชาชนสามารถแจ้งความออนไลน์ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยโพลิสออนไลน์ ดอท จีโอ ดอท ทีเอช หรือหากมีข้อสงสัยสอบถามได้ที่สายด่วนโทร หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง